갑자기 내게 나타나준 너, 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야.
ขออนุญาตครับท่านผู้ชมนะครับ แล้วก็วันนี้ผมจะมาแนะนำ แนะนำเครื่องจักรสามสามหกนะครับ เพราะว่า ทางบริษัทเนี่ยเราจะขายออกไป ห้าคันนะครับ มีสามสองศูนย์แล้วก็ สามสามหกแต่ทีนี้ว่าอยากให้ท่านที่สนใจ ได้เห็นในการทำงานตอนนี้เครื่องจักรคันนี้กำลังทำงานอยู่นะครับ นี่ ความเร็วในการใช้เครื่องจักรก็คือการยกการตักเนี่ยก็ยังคือกำลังมันยังดี อยู่นะครับ แต่เนื่องจากว่าที่ขายเนี่ยก็เพราะว่า ทางบริษัทเนี่ยก็จะเอา เครื่องจักรใหม่เข้ามา ทดแทนเครื่องจักรเก่านะครับผม ก็ถ้าท่านใดสนใจก็ ติดต่อเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะ ทิ้งเบอร์ไว้ ใต้คลิปนะครับ ทำงาน ทำงานได้ว่องไว รถก็คือมันเก่านะครับ แต่ว่าท่านผู้ชมก็ ประมาณว่าที่บริษัทเนี่ยก็คือเราจะตรวจเช็คตามระยะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องทำ พี เอ็ม อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ยังทำเป็นปกติอยู่ นะครับก็ ถ้าท่านใดสนใจก็ ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ราคา ก็ ไม่แพงนะครับ นี่แตรอะไรก็ยังดังปกติอยู่ อืม ท่านดูนะครับอันนี้คือการทำงานที่แท้จริงนะครับการทำจริง ตอนนี้รถคันนี้ก็คือตักหินก็โม่อยู่นะครับ ของบริษัทผาทองทุ่งสงนะครับ นี่ แล้วตัวรถก็ ยังดีอยู่นะครับ ไม่มีคือจริงๆแล้วเราใช้งานมาหลายปีอยู่ แต่ว่าการดูแล การทำเอ่ออาสอทางบริษัทก็ จะต้องล้างทำความสะอาดอยู่เอ่อเป็น อยู่เรื่อยๆนะครับเนี่ยก็ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ท่านดูในการทำงานจริงๆนะครับ ถ้า ยังไงก็ ท่านดูความเร็ว ความว่องไวของเครื่องจักรอันนี้ขนาด ขนาดของเครื่องจักรก็คือสามสิบหกตันนะครับท่านผู้ชม ก็ ท่านก็ดูแล้วกันนะครับว่า มันยังทำงานได้ดีขนาดไหนนี่ ครับผม เอ่อ นี่ครับ ท่านผู้ชมถ้าเกิดว่าท่านผู้ชม สนใจนะครับก็ติดต่อ ตัวผมมาได้เลยนะครับเดี๋ยวจะทิ้งเบอร์ไว้ข้างล่าง ครับผมน้องชื่ออะไรครับ
ชื่อ โกครับ
อ่าคือจริงๆแล้วเนี่ยน้องโกเนี่ยเป็นพนักงานของเรานะครับ แล้วก็อยากจะถามถึงว่าการใช้เครื่องจักรอ่าสามระบบเมื่อใช้เมื่อตะกี้เนี่ยคือเป็นยังไงบ้างเนาะ
ก็ เยี่ยมมากครับรถแรงดีมาก
ใช้งานได้ปกติเนาะ
สภาพอาจจะชั่วโมงทำงานเยอะไปนิดนึงแต่ว่า
อ่าโอเคอันนี้ก็คือ
ยังใช้งานได้ดี
โอเคขอบคุณมากน้องขอบคุณครับ
ครับผม
ก็ท่านผู้ชม ตอนนี้ก็คือว่าผมถาม พนักงานที่ขับอยู่จริงนะครับก็ เขา ก็คือใช้งานจริงแล้วท่านผู้ชมก็เห็นแล้วแล้วก็ สภาพรถเนี่ย พวกสีอะไรต่างๆเนี่ยก็เป็นไปตาม กาลเวลานะครับแต่ว่ากำลังมันอ่ะก็ยังดีอยู่ ผมจะดูให้ดูท่าน นะครับ นี่ บริเวณรอบรถ ก็สีอะไรมันก็อาจจะเก่าไปนิดนึงนะครับนี่ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ผมนายวิทยา ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ